เสียงไถ่และบุตรครับพบกันอีกแล้วครับวันนี้ ข้าพเจ้าผมอยากจะมานำเสนอ ผ้าหลุยนะครับ ตัวนี้เป็นผ้า โพลีเอสเตอร์นะครับที่มีความมัน เงา และไม่อมฝุ่นที่สำคัญไม่อมฝุ่นนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่กังวลเรื่องภูมิแพ้หรือว่าเรื่องอาจจะมีลูกหรือว่ามีคนชราอยู่ในบ้านหรือว่าแพ้ฝุ่นแล้วแต่ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ คอลเลกชันนี้ ชื่อ Stockholm นะครับก็เป็นดีไซน์ของเยอรมันผ้านำเข้าจากเยอรมันนะครับชื่อก็เป็นเยอรมันนะครับ เรานำเข้ามาตอนนี้มี7สีนะครับหลักๆมีแดงนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีทองทองมี2ทองนะครับอีกทองหนึ่งอยู่ด้านหลังนะฮะอันนี้เป็นผมเรียกว่าเป็น bright gold อันนี้เป็น red burgundy นะครับ red นะครับแดงเราขายได้บ่อยอยู่แล้วนะครับส่วนสีอื่นเดี๋ยวเราจะมากล่าวกันก็จะมีสีเบจบ้างสี silver ด้วยนะครับแล้วก็มี French green นะครับมีสีเขียวฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีสีเทาข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีสีเจ้าพ่อของผมนะครับน้ำเงินนะฮะ7สีนะครับ7สี7วันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันว่ายังไงบ้าง pattern ก็จะมีอยู่จริงๆจะมีอยู่ประมาณ 5-6 pattern แต่ที่เราคัดมาเนี่ยก็จะมีตัว pattern หลุยหลักนะครับ ตรงนี้ผมเรียกว่า เป็นหลุยใหญ่นะครับ จะแบ่งเป็นช่องช่องช่อช่อนะครับช่างบัวจะเรียกเป็นช่อช่อนะครับเป็นช่อ4 3 4 3นะครับตรงนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ผิวมันเงานะครับให้มิติ ความมันวาวนะครับ เล่นกระแสงได้สวยงามทีเดียว มากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลุย pattern ใหญ่ 43 นะครับเหมาะทำอะไรครับบุได้ถ้าบุได้เฟอร์นิเจอร์ได้เก้าอี้หลุย สุดยอด แล้วก็ที่แนะนำตรงนี้คือผ้าม่านครับ ทำมาแล้วอยากจะบอกว่าสวยมากนะครับ แต่จะใช้ คำว่าอะไรดีโคตรละสวยเลยก็ว่าได้อีกตัวหนึ่ง pattern นี่คือนำเสนอเมื่อกี้มีหลุยใหญ่นะครับอันนี้เป็นผมเรียกว่าเป็น หลุยกลางนะครับจะมีตัวเล็กด้วยแต่ตัวเล็กยังไม่นำเข้ามานี่ก็เป็นหลุยกลางทำผ้าม่านได้ผ้าบุได้โซฟาได้เหมาะเลยนะครับลักษณะจะเป็นคล้ายๆทรงเป็นเน็ตนะครับ มีช่อมะกอกอยู่ทุกช่อนะครับพื้นหลังเป็นตัวสีทองนะครับเนื้อจะออกซาตินนะครับผมมีน้ำหนักนะฮะหนักผ้าตัวนี้หนักหนานะครับบุได้ละม่านได้นะครับพลิ้วและทิ้งตัวมากๆนะครับ นี่ครับลองจับจีบให้ดูนะครับสมมุตินะฮะขออนุญาตปั๊บ นะครับ จับเฟื่อง จับ bullion จับ fringes ได้สวยเลยนะครับ จับจีบจับช่อนะครับ ตามภาพเลยนะครับผมตัวนี้ดึงน้ำผ้าแน่นนิดนึงนะครับตัวนี้ ลายริ้วครับผม สาย stripe นี่มีอยู่ตลอดกาลนะครับ ใช้ได้ตลอดทุกงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dining chairs โซฟาหมอนนะครับ หรือผ้าม่านนะครับผ้าม่านพับขึ้นก็สวยนะครับ เนื้อซาตินเหมือนกัน สีเป็น old gold นะครับ vivid old gold เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีทอลายในตัวนะครับ จะเป็นทอ texture สลับกับลายพื้นนะครับผมนะตอนนี้เลย ก็จะเป็นริ้วประมาณ2นิ้วนะครับ เกือบเกือบ2นิ้วนะครับ สลับไปนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ เนี่ยถ้าเล่นนะฮะจะเป็น combination ระหว่างหลุยหรือริ้วได้นะครับ ก็ แล้วแต่ ความชอบเลยนะครับ ตัวนี้ก็สี red burgundy นะครับ ก็จะมีหลุยใหญ่นะครับ แล้วก็มี stripe นะครับลายริ้วตรงนี้สวยมากเลยนะครับตัวนี้ นะฮะแล้วก็มีทอสลับพื้นนะครับ ตรงนี้จะเล่นไฟนิดหน่อยนะครับนะฮะดูแนวนอนเป็นอย่างนี้ดูแนวตั้งเป็นแบบนี้นะครับนะฮะ ประมาณนี้ ส่วน สีหนึ่งก็คือตัวนี้นะฮะก็จะเป็นลายหลุยกลางนะครับ ก็สวยงามทีเดียวสำหรับ Red Burgundy นะครับ แนะนำให้มาดูของจริงนะครับนะครับ สีกล้องนะครับ ไม่เท่ากับเท่าตาเห็นนะครับ สีที่ขายดีนะครับ ตัวนี้ขายดีสำหรับสายที่ชอบความเบาบาง และดูclean สะอาดดูผู้ดี ตัวนี้ก็จะเป็นสี off white นะครับ off white อันนี้ลายหลุย หลุยใหญ่นะครับ ลายหลุย 43 นะครับผม ตัวนี้ก็คือจะดูเบาบางสำหรับคนที่ชอบสาย clean clean ไม่ชอบหนักๆนะครับ สีไม่จัดมากดูแบบสบายตา ตรงนี้ตอบโจทย์นะฮะ อ่ะลืมพูดไปนะฮะมีตัว 43 ตัวหลุยใหญ่แล้วก็ต้องมีหลุยเล็กนะครับ หลุยเล็กก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สวยงามนะครับตรงนี้ทำได้หลายอย่างนะครับเฟอร์นิเจอร์ หุ้มบุผ้าม่าน ผ้าคลุมเตียง bedspread runner สำหรับโต๊ะอาหารก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมแนะนำว่าก็ผ้าม่านจะสวยมากนะครับสำหรับทุกหลุยเลยนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือจะเป็นตัวเขียวฝรั่งเศสนะครับนะครับ เป็น olive green นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะฮะสีเขียวเป็นสีเขียวฝั่งออกฝรั่งเศส เป็นสีเขียวพาสเทลก็ได้บางคนเรียกสีเขียวตุ่น นะครับ แล้วก็จะมีดอกกระจังออกสีน้ำตาลดูแล้วแพงทีเดียวนะครับ ดู ดูหรูดูแพงนะครับ หลุยใหญ่ไปก็มาเจอหลุยกลางตรงนี้ครับ นี่ก็ทำเก้าอี้หลุยได้สวยนะครับ เหมาะกับงานพวกหุ้มเก้าอี้หลุยเก้าอี้วอลนัทสีไม้น้ำตาลต่างๆนะครับ สีเขียวนี่เป็นเขียวที่เย็นนะครับสำหรับคนที่ชอบความสบายตาและไม่ชอบความดุดันมาก นะครับ สีเขียวนี้แทบใช้ได้กับทุกสีไม้เลยนะครับผมโดยเฉพาะไม้สีเข้มนะครับหรือว่าไม้แนววอลนัทหรือว่ามะฮอกกานีต่างๆนะครับเก้าอี้ antique เก้าอี้หลุย ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้เขียวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อ ขายผ้าหน้ารอด ที่ชอบสีเข้มนะครับสีหนักหน่อย สีเข้มหน่อย สีแมนหน่อยก็นี่ครับตัวนี้นะครับน้ำเงินนะครับ ที่มีความเป็นทางการทีเดียวนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบโทนสีเข้มหน่อยนะครับพอพื้นเข้มปั๊บแล้วทองตรง ช่อมะกอกต่างๆนะครับ ช่อดอกไม้ตรงลาย brocade ต่างๆ จะเห็น ชัดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวที่ จะว่าเป็นสีโปรดของลีเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะครับ มีความเป็นผู้ชาย แล้วก็สวยงามมากนะครับทำผ้าม่านนี่หรูเลยนะครับ ส่วนตัวหนึ่งก็คือเป็น stripe ครับตัวนี้นะครับ นะฮะมายังไงก็เข้านะครับบางทีเราใช้หลุยทุกจุดทุกตัวเนี่ยมันอาจจะเยอะไป แล้วมันแน่นแล้วมันดูมีความแบบลายตา ตรงนี้ฮะไปคลายได้นะฮะหรือบางทีสมมุติว่าตรงนี้ไปทำที่เบาะนั่ง นะฮะตรงนี้ไปเบาะพิง หรือว่าอันนี้เบาะพิงเบาะนั่ง อันนี้อาจจะไปใช้เป็นด้านหลังได้นะครับ ก็สีเข้ากันพื้นซาตินน้ำเงินสวยงามนะครับ ทั้งหมดเป็นผ้าทอลายในตัวนะครับผม ตรงนี้ครับจบด้วยตัว หลุยช่อกลางนะครับ เข้าได้กับทุกเฟอร์นิเจอร์ทุกไซส์นะครับ ขนาดใหญ่ขนาดเล็กสวยงามทีเดียวนะครับตรงนี้ก็จะมี3 ดีไซน์3 pattern นะครับสำหรับ Royal Blue ตัวนี้นะครับของ Stockholm อ่ะตัวต่อไป โอ เค นี่นะครับก็จะเป็น โทนสีอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวบนก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเทาสี silver อันนี้ก็ เอาเข้ามาสำหรับตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มที่สาย modern ชอบหลุยชอบคลาสสิกแต่ยังมีความมินิมอลหรือสีที่แบบดูแล้วเป็นสี modern นะครับ อันนี้จะเป็นออก silver เลย ตรงนี้ดึงให้ดู อันนี้ก็คือเป็นลายหลุยใหญ่นะฮะ เทาควันบุหรี่ นะฮะมันจะเป็น two-tone นะครับ แล้วแต่มุมมองนะครับขออนุญาตมองแนวราบ กับมองแนวดิ่งนะครับ แล้วจับจีบสวยมากนะครับ จับจีบ ตัวนี้ก็เป็นหลุย ลายกลางนะครับ สะอาดตาทีเดียวตรงนี้นะครับ สวย นะครับนี่สำหรับสาย silver นะครับ สายที่ชอบ modern นะครับ ตัวนี้สองสีนี้สวยมากๆนะครับ ครับสีนี้ขาดไม่ได้นะครับ เป็นสีที่ ขายดีบางท่านเรียกสี champagne gold แต่ผมเรียกว่า old gold นะครับทองร่วมสมัยแล้วกันนะครับ เป็น best seller นะครับตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความหรูหรานะครับ ตัวนี้ให้ความรู้สึกมีความเป็นทอง แต่ไม่ได้ทองจัดเหมือนทองตัวแรกนะครับ นี่ลายพระเอกของเรานะครับให้ดูนะครับ นะฮะ ดึงเฟื่อง สวยมากนะฮะมีมิตินะครับ สีทองเป็นสีที่ใช้ได้ตลอดกาลนะครับ แล้วก็มีความหมายที่ดีนะครับให้ความรู้สึกหรูหรา อยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมก็นะครับสำหรับ Collection Stockholm ก็ตามที่ลีได้ present ไปเลยนะครับ Collection นี้ฝากไว้ด้วยนะครับ มี 7 สีนะครับ3 pattern แล้วก็เรามีสต็อกพร้อมนะครับผ้าคุณภาพจากเยอรมัน มีที่นี่ที่เดียว exclusively only on at เสียงไทย and Sons นะครับที่เสียงไถ่และบุตรเท่านั้น ก็ยังไงเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านที่ร้านเสียงไถ่และบุตรสุขุมวิทนะครับ มีที่จอดรถพร้อมและเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ 10โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ยังไงกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลีกับเสียงไถ่และบุตรนะครับ ก็ฝากติดตามทุกโซเชียลช่องทางที่channel ข้างล่างนะครับผมแล้วพบกับลีใหม่นะครับ วันนี้ฝากไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ